สวัสดีครับ ท่านอาจารย์สุกัญญา และเพื่อนๆนักศึกษาทุกๆท่าน วันนี้ผมนาย Ekkalak Pramualsub รหัสนักศึกษา หกสี่สี่สองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ จะมาจะมานำเสนองานวิจัย ในโครงการสำรวจความพึงพอใจของประชาชนที่มาใช้บริการ โครงการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายก ร่วมใจห่วงใยประชาชน ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกได้กำหนดขอบเขต ของงานขึ้นจำนวนหนึ่งภารกิจ ในโครงการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายก ที่มีต่อการให้บริการทั้ง ห้า องค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง ด้านขั้นตอนกระบวนการในการให้บริการ สอง ด้านเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ สาม ด้านสิ่งอำนวยความสะดวก สี่ ด้านช่องทางในการให้บริการ ห้า ด้านความคุ้มค่าในการให้บริการ วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้บริการที่มีต่อโครงการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายก ร่วมใจห่วงใยประชาชน และเพื่อนำผลความพึงพอใจไปใช้ประกอบการพิจารณากำหนดประโยชน์ตอบแทนอื่นๆเป็นกรณีพิเศษ และปรับปรุงการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผล ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรในการศึกษาครั้งนี้ คือประชาชนผู้ใช้บริการโครงการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกร่วมใจห่วงใยประชาชน ใช้วิธีสุ่มตัวอย่างและเลือกพื้นที่สำรวจแบบโควต้า ในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายก โดยจำแนกออกเลือกกลุ่มตัวอย่างเฉพาะประชาชนผู้ใช้บริการนำมาใช้เป็นตัวแทนของประชากรที่ศึกษาจำนวน หนึ่งร้อย ตัวอย่าง เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บข้อมูล เครื่องมือที่ใช้เก็บรวบรวมข้อมูลในการวิจัยเชิงสำรวจเป็นแบบสำรวจสอบถาม ที่ใช้สอบถามสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการที่มีต่อโครงการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายก ร่วมใจห่วงใยประชาชนสำหรับสอบถามประชาชน ผู้ใช้บริการ โดยแบบสอบถามประกอบด้วย เจ็ด ส่วน ด้วยกันคือ หนึ่ง ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ตอบแบบสอบถาม ส่วนที่สอง ความคิดเห็นเกี่ยวกับความพึงพอใจด้านขั้นตอนกระบวนการการให้บริการ ส่วนที่สาม ความคิดเห็นเกี่ยวกับความพึงพอใจด้านเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ ส่วนที่สี่ ความคิดเห็นเกี่ยวกับความพึงพอใจด้านสิ่งอำนวยความสะดวก ส่วนที่ห้า ความคิดเห็นเกี่ยวกับความพึงพอใจด้านช่องทางในการให้บริการ ส่วนที่หก ด้านความคิดเห็นเกี่ยวกับความคุ้มค่าในการให้บริการ ส่วนที่เจ็ด ข้อเสนอแนะเพิ่มเติม ผลการวิเคราะห์ข้อมูลส่วนที่หนึ่งพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามทั้งสิ้นหนึ่งร้อยคน กลุ่มตัวอย่างเพื่อตอบแบบสอบถามเป็นเพศชายจำนวนสี่สิบแปดคนคิดเป็นร้อยละสี่สิบแปดและเป็นเพศหญิงจำนวนห้าสิบสองคนคิดเป็นร้อยละห้าสิบสองตามลำดับ กลุ่มตัวอย่างที่ตอบแบบสอบถามอายุน้อยกว่ายี่สิบเอ็ดปีจำนวนสิบสามคนคิดเป็นร้อยละสิบสาม อายุ ในช่วงยี่สิบเอ็ดปีถึงสามสิบปีจำนวนยี่สิบคนคิดเป็นร้อยละยี่สิบอายุในช่วงสามสิบเอ็ดถึงสี่สิบปีจำนวนสิบหกคนคิดเป็นร้อยละสิบหกอายุในช่วงสี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบปีจำนวนสิบเก้าคน คิดเป็นร้อยละสิบเก้าอายุในช่วงห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบปีจำนวนสิบหก อ่า สิบแปดคนคิดเป็นร้อยละสิบแปดและอายุมากกว่าหกสิบปีจำนวนสิบสี่คนคิดเป็นร้อยละสิบสี่ตามลำดับ กลุ่มตัวอย่าง ที่ตอบแบบสอบถามอาชีพหลัก รับราชการจำนวนแปดคนคิดเป็นร้อยละแปดพนักงานองค์กรเอกชนจำนวนสิบเก้าคนคิดเป็นร้อยละสิบเก้าพนักงานรัฐวิสาหกิจจำนวนยี่สิบคนคิดเป็นร้อยละยี่สิบ ธุรกิจส่วนตัวจำนวนสิบแปดคนคิดเป็นร้อยละสิบแปดรับจ้างจำนวนเก้าคนคิดเป็นร้อยละเก้านักเรียนนักศึกษาจำนวนสิบสามคนคิดเป็นร้อยละสิบสามเกษตรกรจำนวนสิบเอ็ดคนคิดเป็นร้อยละสิบเอ็ด และอื่นๆจำนวนสองคนคิดเป็นร้อยละสองตามลำดับ ความคิดเห็นเกี่ยวกับความพึงพอใจ ด้านขั้นตอนกระบวนการให้บริการในส่วนที่สองพบว่า ผู้ตอบแบบสอบถามทั้งสิ้นหนึ่งร้อยคนกลุ่มตัวอย่างที่ตอบ แบบสอบถามแสดงระดับความพึงพอใจด้านขั้นตอนกระบวนการการให้บริการโครงการอบจ.ร่วมใจห่วงใยประชาชน ของการบริหารส่วนจังหวัดนครนายกมีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับ อ่าอยู่ในระดับมากที่สุด ตามลำดับที่หนึ่งคือขั้นตอนการให้บริการในโครงการมีความคล่องตัวรวดเร็วไม่แออัด x bar เท่ากับ สี่จุดศูนย์หนึ่ง ความคิดเห็นเกี่ยวกับความพึงพอใจด้านเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการในส่วนที่สาม พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามทั้งสิ้นหนึ่งร้อยคน กลุ่มตัวอย่างที่ตอบแบบสอบถาม แสดง ระดับความพึงพอใจด้านเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการโครงการอบจ.ร่วมใจห่วงใยประชาชน ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกมีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมากที่สุดลำดับที่หนึ่งคือ เจ้าหน้าที่มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่และให้คำปรึกษาแก้ไขปัญหาต่างๆ x bar เท่ากับ สามจุดเก้าห้า ความคิดเห็น เกี่ยวกับความพึงพอใจด้านสิ่งอำนวยความสะดวกในส่วนที่สี่ พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คน กลุ่มตัวอย่างเพื่อที่ตอบแบบสอบถามและแสดงความคิดเห็นต่างๆ ระดับความพึงพอใจ ด้านสิ่งอำนวยสะดวกในโครงการอบจ.ร่วมใจห่วงใยประชาชนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกมีค่าเฉลี่ยรวมอยู่ในระดับมากที่สุดลำดับที่หนึ่งคือ โครงการมีห้องน้ำและสิ่งอำนวยความสะดวกมีความสะอาดเช่นรถสุขาเคลื่อนที่ x bar เท่ากับ สี่จุดศูนย์สี่ ความคิดเห็นเกี่ยวกับความพึงพอใจด้านช่องทางการให้บริการในส่วนที่ห้าพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามทั้งสิ้นหนึ่งร้อยคนกลุ่มตัวอย่างที่ตอบแบบสอบถามแสดงระดับความพึงพอใจ ด้านช่องทางการให้บริการโครงการอบจ.ร่วมใจห่วงใยประชาชน ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกมีค่าเฉลี่ยรวมอยู่ในระดับมากที่สุดอันดับที่หนึ่งคือ มีการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารในการค้นหา ข้อมูลในโครงการ x bar เท่ากับ สี่จุดศูนย์หนึ่ง ความคิดเห็นเกี่ยวกับความคุ้มค่าเกี่ยวกับการให้บริการในส่วนที่หกพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามทั้งสิ้นหนึ่งร้อยคน กลุ่มตัวอย่างที่ตอบแบบสอบถามแสดงระดับความพึงพอใจ ด้านช่องทางการให้บริการโครงการอบจ.ร่วมใจห่วงใยประชาชนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกมีค่าเฉลี่ยรวมอยู่ในระดับมากที่สุดลำดับที่หนึ่งคือ มีการแยกประเภท มีการเผยแพร่การประชาสัมพันธ์ให้ ผู้รับบริการสม่ำเสมอ x bar เท่ากับ สามจุดเก้าแปด ในส่วนที่เจ็ดไม่มีข้อแสดงความคิดเห็น ผู้ตอบแบบสอบถามทั้งสิ้นหนึ่งร้อยคนกลุ่มตัวอย่างที่ตอบแบบสอบถามแสดงระดับความพึงพอใจในโครงการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกร่วมใจห่วงใยประชาชน ภาพรวมในองค์กรอ่าภาพรวมในองค์ประกอบห้าด้านมีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมากที่สุดโดยมีรายละเอียด ตามลำดับดังนี้ลำดับที่หนึ่งด้านขั้นตอนกระบวนการการให้บริการมีค่าเฉลี่ยระดับมากที่สุดลำดับที่สองคือ ด้านเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการมีค่าเฉลี่ยระดับมากที่สุดลำดับที่สามคือด้านสิ่งอำนวยความสะดวกมีค่าเฉลี่ยระดับมากที่สุดลำดับที่สี่ด้านช่องทางในการให้บริการมีค่าเฉลี่ยระดับมากที่สุด ลำดับที่ห้าด้านความคุ้มค่าในการให้บริการมีค่าเฉลี่ยระดับมากที่สุด ระดับความพึงพอใจโครงการอบจ.ร่วมใจห่วงใยประชาชนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกภาพรวมในองค์ประกอบห้าด้านมีความพึงพอใจในระดับมากและมากที่สุดรวมกันคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดศูนย์สี่ จะเห็นได้ว่าโครงการอบจ.ร่วมใจห่วงใยประชาชนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายก สามารถให้บริการตอบสนองความพึงพอใจของผู้รับบริการ ในระดับที่มากที่สุด และต้องพัฒนาปรับปรุง คุณภาพในการให้บริการทุกด้านให้ดีอย่างต่อเนื่อง วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังขอบคุณท่านอาจารย์สุกัญญาด้วยนะครับและวันนี้ขอ จบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับ